สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสำคัญมากสำหรับท่านที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือกำลังจะเข้าสู่วัยเกษียณ นั่นคือเงินสำรอง ว่าเราควรมีเงินสำรองไว้เท่าไหร่ ถึงจะพอเพียง และมั่นใจได้ว่าชีวิตหลังเกษียณจะผ่านไปอย่างราบรื่น ก่อนอื่นผมอยากให้ท่านตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า ถ้าวันนี้เราหยุดทำงาน หรือเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เช่น ป่วยหนัก หรือบ้านต้องซ่อมแซมด่วน เรามีเงินพร้อมใช้หรือไม่ การมีเงินสำรองไม่ใช่แค่การเก็บเงินไว้ในบัญชีเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการสร้างหมอนรองรับชีวิตให้มีความมั่นคงทางการเงิน โดยเฉพาะในวัยที่รายได้ลดลงหรือหมดไปแล้ว ตามข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สิบสามจุดหกสี่ ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดห้า ของประชากรทั้งหมด และที่น่าตกใจคือ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ยังคงต้องทำงานต่อไปเพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยมีผู้สูงอายุที่ยังทำงานอยู่ถึง ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านคน หรือ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าการวางแผนการเงินหลังเกษียณของคนไทยยังไม่เพียงพอ ก่อนจะไปดูตัวเลขว่าเราต้องมีเงินสำรองเท่าไหร่ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเงินสำรองถึงสำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุในประเทศไทยส่วนใหญ่พึ่งพารายได้จากแหล่งต่างๆ ดังนี้ ได้แก่ แหล่งแรก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น เงินจากบุตรหลานที่อาจไม่แน่นอน เงินจากการทำงานต่อเนื่องหลังเกษียณ และเงินออมส่วนตัว แต่ความจริงก็คือ รายได้เหล่านี้มักไม่เพียงพอ เพราะค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยังคงมีอยู่ และที่สำคัญคือ ค่ารักษาพยาบาลที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ในอัตรา ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตามข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุระบุว่า ผู้สูงอายุมีค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเฉลี่ยต่อการเข้าโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไป นอกจากนี้ อายุค่าเฉลี่ยของคนไทยในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ปี หมายความว่าหลังจากเกษียณอายุ หกสิบ ปี เรายังมีชีวิตอยู่ต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก และต้องอาศัยเงินสำรองเป็นหลัก ข้อ หนึ่ง หลักการคำนวณเงินสำรองขั้นพื้นฐาน ตามหลักการทางการเงินสากล เงินสำรองฉุกเฉินสำหรับวัยทำงานทั่วไป แนะนำให้มีอย่างน้อย สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายรายเดือน แต่สำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มาตรฐานสากลแนะนำให้มีเงินสำรองสูงกว่านี้ คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ปีของค่าใช้จ่ายรายปี มาลองคำนวณกันดูครับ สมมุติว่าท่านมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี ท่านควรมีเงินสำรองอย่างน้อย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ปี แต่ถ้าค่าใช้จ่ายของท่านสูงกว่านี้ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปี ท่านก็ควรมีเงินสำรองอย่างน้อย สอง แสนเจ็ดหมื่น บาท ถึง สามแสนหกหมื่น บาท นี่เป็นเพียงเงินสำรองฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมเงินออมระยะยาวสำหรับค่าใช้จ่ายตลอดช่วงเกษียณที่เราจะพูดถึงในข้อต่อไป ข้อ สอง เงินออมระยะยาวสำหรับวัยเกษียณทั้งหมด นอกจากเงินสำรองฉุกเฉินแล้ว เรายังต้องคิดถึงเงินออมระยะยาวด้วย ตามการศึกษาจากธนาคารแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำว่าหากท่านเกษียณอายุ หกสิบ ปี แล้วมีอายุขัยเฉลี่ยถึง เจ็ดสิบห้า ปี ท่านจะต้องมีชีวิตหลังเกษียณอีก สิบห้า ปี ถ้าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของท่านอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ท่านจะต้องมีเงินออมขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งล้านแปดแสน บาท ซึ่งคำนวณจาก หนึ่งหมื่น คูณ สิบสอง เดือน คูณ สิบห้า ปี แต่นี่ยังไม่รวมเงินเฟ้อ ถ้าคิดเงินเฟ้อเฉลี่ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย ตัวเลขจะสูงขึ้นอีก ดังนั้นเงินออมที่เหมาะสมสำหรับผู้เกษียณอายุ หกสิบ ปี ที่มีค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ควรอยู่ในช่วง สองถึงสี่ ล้านบาทขึ้นไป ตัวเลขนี้อาจดูสูง แต่ถ้าเราเริ่มวางแผนและออมเงินตั้งแต่เนิ่นๆ พร้อมลงทุนอย่างชาญฉลาดก็ทำได้ครับ ข้อ สาม แหล่งเงินที่ผู้สูงอายุสามารถพึ่งพาได้ ผู้สูงอายุไทยมีแหล่งเงินที่สามารถนำมาใช้ได้หลายแหล่ง ได้แก่ แหล่งแรก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เริ่มตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น เงินจากบุตรหลานที่อาจไม่แน่นอน เงินจากการทำงานต่อเนื่องหลังเกษียณ และเงินออมส่วนตัว แต่ความจริงก็คือ รายได้เหล่านี้มักไม่เพียงพอ เพราะค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยังคงมีอยู่ และที่สำคัญคือ ค่ารักษาพยาบาลที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ในอัตรา ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตามข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุระบุว่า ผู้สูงอายุมีค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเฉลี่ยต่อการเข้าโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทขึ้นไป นอกจากนี้ อายุคาดเฉลี่ยของคนไทยในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ปี หมายความว่าหลังจากเกษียณอายุ หกสิบ ปี เรายังมีชีวิตอยู่ต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมาก และต้องอาศัยเงินสำรองเป็นหลัก ข้อ สี่ การจัดสรรเงินสำรองอย่างชาญฉลาด เมื่อเรามีเงินสำรองแล้ว เราควรจัดสรรอย่างไรให้เหมาะสม ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ควรแบ่งเงินออกเป็น สาม ก้อนดังนี้ ก้อนที่ หนึ่ง เงินสำรองฉุกเฉิน เก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีเงินฝากประจำระยะสั้น สามถึงหก เดือน เพื่อให้สามารถเบิกใช้ได้ทันทีเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน เช่น ค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน หรือค่าซ่อมแซมบ้านด่วน ควรมีอย่างน้อย หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายของแต่ละคน ก้อนที่ สอง เงินใช้จ่ายประจำ สำหรับค่าใช้จ่ายรายเดือนทั่วไป เช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ายา ควรเก็บไว้ในบัญชีเงินฝากประจำ หกถึงสิบสอง เดือน ซึ่งให้ดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ ตามข้อมูลจากธนาคารชั้นนำในปี สองพันยี่สิบห้า ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ หกถึงสิบสอง เดือน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และก้อนที่ สาม เงินลงทุนระยะยาวสำหรับเงินออมที่เหลือ ควรนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำถึงปานกลาง เช่น พันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก แต่ยังคงความปลอดภัย ทั้งนี้ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือสถาบันการเงินก่อนตัดสินใจลงทุนจริง ข้อ ห้า ข้อควรระวังสำหรับผู้สูงอายุ สิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุต้องระวังในการจัดการเงินสำรองมีดังนี้ ข้อแรก หลีกเลี่ยงการลงทุนเสี่ยงสูง อย่าเอาเงินสำรองไปลงทุนในหุ้น คริปโตเคอเรนซี หรือการลงทุนที่รับประกันผลตอบแทนสูงเกินจริง เพราะอาจสูญเงินต้นได้ ข้อ สอง เก็บเงินสำรองให้มีสภาพคล่อง หมายความว่าเมื่อต้องการใช้เงินต้องสามารถเบิกออกมาได้ทันที ไม่ควรผูกมัดเงินทั้งหมดในเงินฝากประจำระยะยาว หรือการลงทุนที่ขายยาก ข้อ สาม อย่าลืมเงินเฟ้อ ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นทุกปีประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเงินสำรองของเราควรมีการเติบโตตามเงินเฟ้อด้วย ข้อ สี่ ทบทวนแผนการเงินอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ชีวิต และค่าใช้จ่ายที่เปลี่ยนไป และข้อสุดท้าย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ถ้าไม่แน่ใจในการวางแผนการเงิน ควรปรึกษานักวางแผนการเงิน หรือสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือ สรุปแล้วครับ เงินสำรองสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มี สอง ระดับ คือระดับที่ หนึ่ง เงินสำรองฉุกเฉิน ควรมีอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ปีของค่าใช้จ่ายรายปี หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ถึง สามแสนหกหมื่น บาท สำหรับผู้ที่มีค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และระดับที่ สอง เงินออมระยะยาวสำหรับเกษียณ ควรมีอย่างน้อย สองถึงสี่ ล้านบาทขึ้นไป เพื่อรองรับค่าใช้จ่ายตลอด สิบห้าถึงยี่สิบ ปีหลังเกษียณ รวมถึงค่ารักษาพยาบาลที่อาจเพิ่มสูงขึ้น แต่ตัวเลขเหล่านี้ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตและค่าใช้จ่ายของแต่ละคน ดังนั้นท่านควรนั่งคำนวณตัวเลขจริงของตัวเองด้วย หลังจากดูคลิปนี้แล้ว ผมขอให้ท่านทำ checklist ง่ายๆ ห้า ข้อนี้ภายใน สามสิบ วันนะครับ ข้อแรก จดบันทึกค่าใช้จ่ายรายเดือนของท่านทั้งหมด รวมถึงค่าอาหาร ค่ายา ค่าน้ำค่าไฟ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เพื่อรู้ว่าเราใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ ข้อ สอง ตรวจสอบเงินสำรองฉุกเฉินปัจจุบันว่ามีเท่าไหร่ เก็บไว้ที่ไหน และสามารถเบิกใช้ได้ทันทีหรือไม่ ข้อ สาม สำรวจแหล่งรายได้ทั้งหมด เช่น เบี้ยยังชีพ กองทุนต่างๆ เงินจากบุตร หรือเงินจากการทำงาน ข้อ สี่ คำนวณช่องว่างระหว่างเงินที่มีกับเงินที่ต้องการ เพื่อรู้ว่าเราต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ และข้อสุดท้าย นัดปรึกษาที่ปรึกษาการเงินหรือธนาคาร เพื่อวางแผนการเงินให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของท่าน หรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เหมาะสมกับวัยเกษียณ การมีเงินสำรองที่เพียงพอคือการสร้างความมั่นใจและความสุขใจให้กับตัวเองในวัยเกษียณครับ อย่าปล่อยให้วันพรุ่งนี้มาถึงโดยไม่มีการเตรียมพร้อม เริ่มวันนี้ไม่สายเลยครับ ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเข้าสู่วัยเกษียณได้รับรู้ด้วยนะครับ และถ้ามีคำถามหรืออยากให้พูดถึงหัวข้ออะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า